อุ๋งอิ๋งปังมาก ไลฟ์สดจนได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นที่มาแรงกันทีเดียวนะคะสำหรับสาวน้อยเสียงดีคนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยผู้ทำให้ทุกคนตื่นตาตึงใจกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกระแสดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา น้องอุ๋งอิ๋งก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลย ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งซื้อบ้านราคาเกือบสามล้านบาท และสามารถปิดหนี้บ้านได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็เรียกได้ว่ามีผลงานมากมายก่ายกองทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผลงานการร้องเพลงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีซิงเกิลเพลงหลายซิงเกิลแล้ว หากใครได้ติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องอิงมีความสามารถมากๆ ทั้งในด้านการแสดง ทั้งในด้านการร้องเพลงนะคะ ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนักร้องหมอลำลูกทุ่งขวัญใจมหาชนนะคะ ซึ่งน้องอิงก็ได้ขึ้นรับรางวัลพร้อมใส่ชุดราตรีสีน้ำเงินสวยมากๆเลยค่ะ และช่วงนี้ที่จะเห็นกันบ่อยนะคะ นั่นก็คือรายการหมอลำไอดอลนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิงนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับบอสโจนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาสดๆร้อนๆค่ะ น้องอิงได้ไปไลฟ์สดขายกาแฟ เอ็น บี ของครูเบียร์นะคะ ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่กันไปชื่นชมมากมายเลยทีเดียวนะคะ ยอดดูเนี่ย หนึ่งหมื่น กว่าคน และได้อันดับหนึ่งของไลฟ์สดของประเทศไทยนะคะ ในคลิปก็ดูมีความสุขมากๆเลย ทั้งบอสโจ น้องอุ๋งอิง และครูเบียร์เองก็รู้สึกตกใจไม่คิดว่าไลฟ์สดจะโด่งดังขนาดนี้นะคะ ซึ่งตัวเอ็ดเองนะคะไม่แปลกใจเลยค่ะที่จะได้อันดับหนึ่ง เพราะว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆค่ะ หากใครนะคะเป็นแฟนคลับของน้องอิงก็จะเห็นได้ว่าน้องอิงเนี่ยมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องการร้องเพลง เรื่องราวชีวิตของน้อง หรือแม้กระทั่งความคิดทัศนคติที่ดีของน้องนะคะ น้องอาจจะเคยโดนดราม่ามามากมาย แต่น้องไม่เคยตอบโต้เลยนะคะ มีแต่นำคำแนะนำคำที่เคยโดนดูถูก มาปรับปรุงสิ่งที่ตนเองมีข้อบกพร่องนะคะ จนทำให้วันนี้เราได้รู้แล้วว่าน้องอิงมีความสามารถและความพยายามความตั้งใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ น้องอุ๋งอิงได้ลบคำดูถูกด้วยการพิสูจน์ตนเองให้ทุกคนได้เห็นแล้วในวันนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าน้องเนี่ยค่ะเก่งมากๆ แล้วก็ใจสู้มากๆเลยนะคะ น้องเป็นเด็กที่ร่าเริงด้วย ทั้งจิตใจดีทั้งน่ารัก น้องก็เลยผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ และที่สำคัญ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่คอยให้กำลังใจ ก็ไม่รู้ว่าน้องอิงจะมีวันนี้หรือเปล่า สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอย support ให้กำลังใจน้องอิงไปตลอดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ